ต้องดูให้มาลงล็อกดีๆนะครับเพื่อน นี่ นี่นะครับเพื่อนเดี๋ยวลองขันน็อตสกรูเข้าก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นของลูกพี่อยู่ที่ร้านนะครับเพื่อนๆเอ่อลูกพี่บ่นว่ามัน เปิดไม่ติดนะครับ หลายวันแล้วผมก็เลยเอามา modify ดัดแปลงแก้ไขให้ลูกพี่นะครับ แบบใช้งานยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆหมายถึงว่าสวิตช์นะครับแบตเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความจุของเขานะครับ <laughs> ถ้าอยากให้มันใช้งานนานๆต้องเพิ่ม แบตเข้าไปนะครับ นี่ นี่เลย อืม นี่นะครับเพื่อนๆโอ้ นี่ ก็ จะเป็น ดูดีนิดนึงนะครับจะมีสีสันขึ้นมา ถ้าเอาเอาเอามาเจาะฝั่งนี้คือไม่ได้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่หรือว่าที่วางแบตนะครับแล้วผมก็เลยเลือกมาฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเหตุผลที่เอาไว้ข้างข้างนี้นะครับ ก็ปุ่มนี้ก็ผมจะเอากาวร้อนหยอดติดไว้เลยนะครับเผื่อไม่ให้มันดันเข้าไปติดกับตรงที่ผมบัดกรีเนาะก็จะกดไม่ได้แข็งนะครับตัวนี้กดไม่เข้าเปลี่ยนมาปลดกดปุ่มนี้แทนนะครับพูดติดติดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆมันรีบเลยเนาะนี่เลยคือตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับเพื่อนๆไม่มีแปรงถ่านเนาะก็จะใช้งานได้ทนได้นานนะครับตัวนี้พูดอีกทีละ เนี่ยนะครับจะสาธิตให้ดูการทำงาน กดครั้งที่หนึ่งติดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับกดครั้งที่สอง ติดเป็นเบอร์สองนะครับกดครั้งที่สาม เป็นเบอร์สามนะครับเพื่อนๆจะมีแค่เบอร์สามเนาะสามเกียร์สามเบอร์และกดครั้งที่สี่ก็คือจะเป็นดับนะครับเพื่อนๆจะเป็นปิดเนาะ นี่เห็นไหมครับ ก็ ถือว่า ได้ใช้งานได้ยาวๆ อ้าวสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน ที่ติดตามใหม่หรือว่าเก่านะครับทางช่อง YouTube บ่าวแชท Channel เนาะวันนี้ผมก็มีโอกาสเวลาพอดีนะครับตอนนี้อยู่ที่ห้องนะครับ ก็จะมาทำอีกหนึ่งคลิปเผื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแนวทางเนาะ อ่ะนะครับ วันนี้ก็จะเกี่ยวกับพัดลมตัวเล็กๆนี้นะครับพัดลมพกพาเนาะหรือว่ามีแบตในตัวนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับอันนี้เป็นของลูกพี่นะครับอยู่ในร้านมันมีปัญหามาหลายวันแล้วนะครับ คือพัดลมแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นปัญหาที่ รูชาร์จหรือว่าปุ่มปิดเปิดตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับเพื่อนๆใช้งานได้เงียบและทนดีนะครับเพื่อนๆผมก็เลย ว่าไม่อยากจะทิ้งนะครับเผื่อเราซ่อมได้มีเครื่องมือหรือมีอะไรอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้เขามีปัญหา แบบนี้นะครับเพื่อนๆแข็งกดไม่ติดนะครับหรือว่าติดแล้วก็ ไม่ จะปิดก็ปิดไม่ได้นะครับกลัวแบตจะหมดเนาะผมก็เลยจะ มาลื้อดูนะครับเพื่อนๆว่ามันเป็นที่ตรงไหนนะครับ อ่ะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะจะแกะดูเลยนะครับเพื่อน เขาจะมีน็อตสกรูอยู่ที่สี่ตัวนะครับ นี่แกะแบบสดๆเลยนะครับเพื่อน ดูว่าเขาเจอปัญหาอะไรนะครับ พอติดแล้วก็ไม่ปิดปิดแล้วก็ไม่เปิดนะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ แกะวิธีนี้เลยครับผม โอ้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  ไม่ได้พังเพราะอะไรหรอก แงะๆนิดนึงนะครับเพื่อน มันจะมีล็อกของมันนะครับ ดูข้างในนะครับเพื่อน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ประกบกันนะครับ นี่ นี่โล่งนะครับเพื่อน นี่นะครับมีแค่นี้นะครับข้างใน ออกมา นี่นะครับเพื่อน อ้าว ปุ่มกดนะครับเนี่ย ปุ่มกดมันหลุดออกมาเลยนะครับเพื่อนข้างในเนาะ เดี๋ยวผมจะมาดัดแปลงนะครับเพื่อนๆดูดูก่อน อ๋อตัวนี้มันขาดเลยนะครับเพื่อนตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาแก้ปัญหา จะมาดัดแปลง ดี ไอ วาย เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมลองลองเทสดูก่อนนะครับว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อรู รูตัวนี้แน่เลยนะครับเพื่อน ผมจะลองเทสทดลองเป็นเหมือนสวิตช์ดูนะครับเพื่อน ไหมครับ หมุนนะครับเพื่อน บิด หนึ่ง สอง สาม อ๋อตัวนี้หลุดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ มาดัดแปลงนะครับเพื่อนๆคือเราไม่มีอะไรตัวนี้เนาะ ผมก็จะจะทำให้มันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ผมมีไว้เยอะอยู่นะครับผมสั่งมาทางออนไลน์นะครับสวิตช์พวกอันนี้จะเป็นมือหนึ่งเลยนะครับเพื่อนสวิตช์ตัวนี้จะกดติดปล่อยดับนะครับสวิตช์ตัวนี้เนาะ ก็ จะมาทดแทน ตัวนี้เลยนะครับ ผมจะบัดกรีสายไฟเข้าไปนะครับเพื่อน
เอาว่าสิลงค่าน้ำมันในแปดฝั่ง
บอบอนะบอไอ้บอโอเค ก็จะมาเชื่อมบัดกรีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าพัดลมพวกนี้มันมันส่วนมากมอเตอร์ไม่ค่อยเสียหายนะครับเพื่อนๆเหมือนอ่าลูกชายผมตัวนี้นะครับกำลังจะทำ อ่าตัวโปรดเลยนะครับตัวนี้เพิ่งได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆตัวนี้เนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยว เดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวว่าตอนเอ่อประกอบตัวนี้ใส่ จะให้มาดูอีกทีนะครับเพื่อนๆเพราะว่ากลัวคลิปมันยาวเนาะหัวแรงผมก็ยังไม่ร้อนพอนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาตัดต่อคลิปตัวตอนที่เสร็จให้ดูนะครับเพื่อนๆ ต้องใช้ไอ้ดอก เจ ดี ตัวนี้เจาะตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อจะเอาตัวนี้ใส่เนาะ คือเครื่องมือผมมีครบนะครับแล้วก็ อะไรก็มีครบแต่ไม่ตรงสเปคนะครับแต่เรา DIY ให้ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆเนาะก็คือเอาไว้แล้วมันก็ไม่ได้ใช้งานตัวพัดลมตัวนี้นะครับก็เลยจะมาดัดแปลงนะครับเพื่อนๆพอมีเวลาเนาะ โอเคนะครับ อ่านะครับก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆหรือว่าคลิปที่สองนะครับหลังจากที่ผมใช้ระยะเวลาในการประกอบ อ่าหรือว่าวัดกีสวิตช์กดติดปล่อยดับเข้ากับบอร์ดตัวนี้นะครับก็ถือว่าไม่ยากและไม่ง่ายซะเกินไปนะครับเพื่อนๆเนาะต้องใช้ความระมัดระวัง ในมือนิ่งพอสมควรนะครับเพื่อนๆเป็นเงานะครับเพื่อนขออภัย ผม ได้เจาะรูตรงนี้นะครับ ใช้ดอกเอ่อ เจ ดี เข้ากับสว่านนะครับเครื่องมือต้องมีนิดนึงนะครับนี่นะครับเป็นฝั่งนี้เนาะก็จะเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับพัดลมตัวนี้จะมีสามเกียร์สามเบอร์นะครับเพื่อนกดครั้งหนึ่งก็เป็นเบอร์หนึ่งกดครั้งสองก็เป็นเบอร์สองกดครั้งสามก็เป็นเบอร์สามนะครับกดครั้งที่สี่คือปิดนะครับเพื่อนๆเนาะสวิตช์ตัวนี้จะทำงานแบบนี้นะครับ อ่าและผมก็ได้เชื่อมบัดกรีเข้ากับตรงที่สวิตช์เล็กๆ <coughs> สวิตช์เล็กๆที่มันหักไปนะครับเพื่อนผมไม่มี หรือว่าไม่สามารถที่จะบัดกรีเขาได้นะครับเพราะมันเล็กมากนะครับก็จะทำให้พลาสติกตัวนี้ละลายไม่ติดใช้งานไม่ได้หรือว่าใช้งานไม่นานอยู่ดีนะครับสุดท้ายก็พังนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยผมกล้ารับประกันเลยนะครับว่าเอ่อนอกจากแบตจะเสื่อมนะครับเพื่อนๆ อ่าไม่พังง่ายนะครับเพื่อนๆได้ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมาประกอบให้ดูเลยนะครับ แต่พัดลมพกพาแบบนี้เนี่ยก็จะ มีแบตอยู่หนึ่งก้อนหนึ่งเซลล์นะครับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับเพื่อนๆตัวนี้เนาะ เอ่อถ้ามีงบเพิ่มก็สามารถ modify เพิ่มเติมได้นะครับเพิ่มแบตเพิ่มความจุเข้าไปอีกได้นะครับให้มันอึดทนกว่าเดิมเนาะตัวนี้นะครับเพื่อนๆเผื่อใครมีใครมีก็ไม่อยากให้ทิ้งนะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับเพื่อน ว่าเอ่อแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพื่อนๆสามารถใช้งานได้จริงนะครับแต่ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะมีล็อกของมันเลยนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวประกอบให้เขาอยู่ที่เก่าที่เดิมก่อนนะครับเพื่อน เนี่ย แล้วก็ใช้ท่อหดนะครับผมใส่เข้าไป เดี๋ยวประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ก็จะชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับ พยายามไม่อยาก <coughs> กลัวมันจะทับสายตรงนี้นะครับ ต้องดูให้มันลงล็อกดีๆนะครับเพื่อน นี่ นี่นะครับเพื่อนเดี๋ยวลองขันน็อตสกรูเข้าก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นของลูกพี่อยู่ที่ร้านนะครับเพื่อนๆเอ่อลูกพี่บ่นว่ามัน เปิดไม่ติดนะครับ หลายวันแล้วผมก็เลยเอามา modify ดัดแปลงแก้ไขให้ลูกพี่นะครับ แบบใช้งานยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆหมายถึงว่าสวิตช์นะครับแบตนี้ก็ขึ้นอยู่กับความจุของเขานะครับ <laughs> ถ้าอยากให้มันใช้งานนานๆต้องเพิ่ม แบตเข้าไปนะครับ นี่ นี่เลย อืม นี่นะครับเพื่อนๆโอ้ นี่ ก็ จะเป็น ดูดีนิดนึงนะครับจะมีสีสันขึ้นมา ถ้าเอาเอาเอามาเจาะฝั่งนี้คือไม่ได้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่หรือว่าที่วางแบตนะครับแล้วผมก็เลยเลือกมาฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเหตุผลที่เอาไว้ข้างข้างนี้นะครับ ก็ปุ่มนี้ก็ผมจะเอากาวร้อนหยิบหยอดติดไว้เลยนะครับเผื่อไม่ให้มันดันเข้าไปติดกับตรงที่ผมเมื่อกี้เนาะก็จะกดไม่ได้แข็งนะครับตัวนี้กดไม่เข้าเปลี่ยนมากดกดปุ่มนี้แทนนะครับพูดจะติดกับขัดก็ต้องขอไปนะครับเพื่อนๆมันรีบเลยเนาะนี่เลยคือตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับเพื่อนๆไม่มีแปรงถ่านเนาะก็จะใช้งานได้ทนได้นานนะครับตัวนี้พูดอีกทีแล้ว เนี่ยนะครับจะสาธิตให้ดูการทำงาน กดครั้งที่หนึ่งติดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับกดครั้งที่สอง ติดเป็นเบอร์สองนะครับกดครั้งที่สาม เป็นเบอร์สามนะครับเพื่อนๆจะมีแค่เบอร์สามเนาะสามเกียร์สามเบอร์และกดครั้งที่สี่ก็คือจะเป็นดับนะครับเพื่อนๆจะเป็นปิดเนาะ นี่เห็นไหมครับ ก็ ถือว่า ได้ใช้งานได้ยาวๆนะครับไม่ต้องทิ้งนะครับเพื่อนๆนี่เลยตัวนี้ของเอาไว้ที่ร้านนะครับเวลา มันมันประหยัดพื้นที่แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนก็สะดวกนะครับแต่ตัวนี้ผมกำลังจะทำลูกชาย <laughs> ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆกำลังจะแบบเน้นใช้งานยาวๆเลยครับตัวนี้จะ แตกต่างจากตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ <coughs> นี่ก็เป็นบัณฑิตเหมือนกัน ก็จะบรรจุแบตได้เยอะๆมีวัด วัดเปอร์เซ็นต์แบตแล้วก็ จะทำที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับยังคิดอยู่นะครับเพื่อนๆนี่รอบๆด้วยนะครับอันนี้ผมทำเอ่อ จัดวางตำแหน่งให้ลงตัวอย่างที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้กำลังเจาะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ข้างในยังโล่งอยู่นะครับว่าจะหาแบตที่เกรดดีๆให้มีความจุเยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังเปิดใช้งานได้นะครับตัวนี้ยังมีแบตในตัวก็จะ อืม ใช้งานเน้นใช้งานนะครับตัวนี้เนาะยามไฟดับนะครับบอกเลยเหมือนอีกตัวที่ผมทำให้อยู่ร้านที่อาท่อ พี วี ซี ทำนะครับตัวนั้นก็ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับเพื่อนๆใช้งานได้ทั้งวันนะครับตัวถ้ากลับไปย้อนดูคลิปผมก็อาจจะเจอนะครับ ตัวนี้จะทำเป็นพิเศษนะครับสั่งกล่องมาโดยเฉพาะ แล้วก็ <coughs> จะมี volume ปรับรอบตามมือไม่ไม่เหมือนแบบนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆนี่เลยโอ้ นี่ชิวๆนะครับเพื่อนๆชาร์จก็ตรงนี้เหมือนเดิม นี่ผม สามารถดัดแปลงแก้ไขได้นะครับเพื่อนๆถ้าตัวเก่าตัวเดิมมันชอบไม่ได้เนาะก็เรา modify ใหม่หมดเลยนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณนะครับที่รับชม นี่สงสัยแบตหมดนะครับเนี่ยไม่ได้ชาร์จ โอเค